สวัสดีครับ ผมสิงห์ทองน้อยกล้วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กล้วยบางคอแหลม
อยู่ที่ในกรุงเทพนี่นะ มีใครเป็นผู้บังซ้อมเราตอนนี้
พวกพี่ฤทธิชัย
พี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบห้าเต็ม
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบ ห้าสี่สิบหกได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรอนันต์นะ เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
เคยเหรอกี่ครั้งละ
สองครับ
สองครั้งเป็นไงบ้างทั้งสองครั้ง
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ
อืมเขามวยสไตล์อะไร
เดินครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันไฟต์ที่สามวางเกมวางแผนยังไงวันนี้
เรื่อยๆต่อยตามสไตล์ไปก่อน
อ่า มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิทีเนาะ ล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับขวัญใจครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะไป ชนะน็อกหรือชนะคะแนน
ชนะคะแนน
คะแนนนะวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท สี่สิบสาม
วันนี้ต่อยเวทร้อยปอนด์ฮะ
ร้อยห้า ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์นะเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์นิดๆครับ
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเหมือนเดิม ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณสองปอนด์ได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์นี่ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
อ่ะเปิดหัวคู่แรกเลย ขอโชคดีครับ